ว้ายอบตเสีย
ครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันมาตั้งทางไหนก่อน
มาแต่ประชุม
โอ้โอ้โอ้นางลงพอดีล่ะ
มืออื่นเขาสิเลือกตั้ง
อืมให้
ก็ไปประชุมตัว
โอ้โอ้โอ้ให้ให้ให้ยายถามเลยเด้อ
เออถามยังครับ
บัดนี้มืออื่นเพิ่นสิเลือกตั้งแม่นบ่
แมน
บัดนี้สิเฮ็ดจังไดยายเพิ่นอยากเลือกคนที่บ่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั่นแม่ล่ะ
เอาอันนั้นก็แล้วแต่ยายที่พินิจพิจารณาเบิงนโยบายพรรคมันเข้ากับบ้านเมืองเฮาว่าสิพาบ้านเมืองเฮาไปได้ตลอดรอดวังก็เลือกตัว
โอ้
จังหวัดผู้แล้วประเทศผู้แล้วสสเนาะ
โอ้ระดับประเทศ โอ้บัดนี้เพิ่นผันว่า ไม่ต้องไปเลือกคนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงว่าสั่น
เอา
เสียเสียย่ายเรียกไผละบาทนี่
มันก็ถือแล้ว
อืม
พวกซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั่นบ่ต้องไปเลือกมัน
มันถือกอยู่ในอบตสี่
มันว่าจังได
เออ
แต่ว่าเขาเจ้าผัดซื้อสิเบิดทุเบอร์หั่นแหม
ฮะ
ฮะ
ยายเราก็เคยคิดงอแต่เราเรียกเบอร์ใด
เขาซื้อเบิดคู่เบอร์
เขาซื้อมาทุเบอร์แหม
ซื้อหมดคูเบอร์
อันย่ายว่าจังสี่เด้
แม่น
เออ วางไหน
เพิ่นซื้อเบิดคู่เบอร์ เอาจังสี่ย่านเพิ่นเสียใจ
อืม
มียี่สิบเบอร์เฮาก็เลือกเบิดทุกคน
วาย มันสิไปเลือกหมดจังไหน
อุ้ยจังสิว่าเป็นบาปเป็นกรรมตัวละ
กาแม่มันเหมือนเลย
แม่น
เอาแบบนั้นเลยบ่เอื้อย
จ้าแม่นเด้เนาะเอ่ยว่าเนาะ
โอ้ยน้องก็สิเฮ็ดแบบนั้นคือกันกับเอื้อยลักษณะ
โอ้ยอันนี้มัน
โอเคโอเค
มันบอกกันบ่ได้เด้แล้วแต่
แต่ประชาชนติ
แล้วแต่ประชาชน